สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ มาพบกับอโกนิมาชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสด งดงาม ไม่แพ้ สายพันธุ์อื่นเนาะ อันนี้คืออโกนิมาชื่อว่าอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือแสงเงินแสงทองท่านผู้ชม สวย ตรงขอบใบจะเป็นสีแดง นะ ตรงกลางก็จะเป็นเส้นสีแดงเหมือนกัน แล้วก็ ตรง ตรงอ่าตรงกลางใบเนี่ยทั้งสองข้างก็จะเป็นสีเขียว นะ <coughs> อันนี้คือเอกลักษณ์ของแสงเงินแสงทอง ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเพราะชื่อของเขา แสงเงินแสงทอง จะทำความรุ่งเรืองเห็นไหม เจิดจ้าแจ่มจรัสเจิดจ้าแสง เงินแสงทองเหมือนแสงเงินแสงทองได้อืมโบราณเพิ่นว่า ปลูกต้นไม้มงคล ชื่อเป็นมงคลก็จะทำให้สถานที่แห่งนั้นเป็นมงคล อ่า ทำการงานการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองเจิดจ้าแจ่มจรัสเหมือนแสงเงินแสงทองนะ อ่า เห็นไหม แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยถ้าแม่นหลักสิหามาปลูกจักกระถางหนึ่งได้เพิ่นว่า <laughs> เออ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ อืม แสงเงินแสงทองนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงาม ปลูกไว้ในกระถางนะกระถางน้อยๆเป็นตะแพง ห้างร้านบริษัทบ้านพักโฮมสเตย์โรงแรม นักจัดสวนนี่ ไม่ควรพลาดเพราะว่า แสงเงินแสงทองจะเป็นอะไรที่ทั้งเป็นมงคลทั้งสวยงามจัดอยู่เอามุมใดปลูกมุมใดก็งามนะเวลาลูกค้ามาเยี่ยมมาพัก มาเที่ยวมาชม มาใช้บริการที่บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทหรือโรงแรมอะไรต่างๆนี่ตรงบริเวณทางเข้าโรงแรมป้ายเนาะตรงป้ายป้าทุ โรงแรมอันนี้คือคักแท้เป็นตะแพง มีต้นแสงเงินแสงทองประดับที่ป้ายทางเข้าด้วยเห็นไหมหรือบางแห่ง ตรงบริเวณทางเดินตลอดทางเข้าไปสู่อาคารนี่ เต็มไปด้วยแสงเงินแสงทองนะสาดส่องขึ้นมา คนที่เดินอยู่รอบๆไปด้วยต้นแสงเงินแสงทองก็รู้สึกว่าอิ่มเอิบมีความสุขนะเวลาเดินที่ในสวนในสปาในอะไรที่มีต้นแสงเงินแสงทองอยู่ เออเป็นความสุข คนที่รักต้นไม้ก็เป้าครับคุณตาวิถีไทยอ่าต้องหามาปลูกแล้วล่ะเพิ่นว่าอืมแสงเงินแสงทองนี่ คุณครูบางท่าน บางคน เอามา บูรณาการกับการเรียนการสอนนะบางคนบอกว่านักเรียนวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นแสงเงินแสงทองนะนักเรียนบางคนนี่บอกว่าคุณครูครับผมชอบมาก วิชานี้เป็นวิชาที่รักสุดจิตสุดใจเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าใช้จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุด จะใช้เวลาเวลาตุ๊กตาที่คุณครูเอามาให้นักเรียนได้วาดนี่จริงๆมันจะมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบในต้นนี่เนาะแต่ นักเรียนสามารถที่จะจินตนาการ วาดให้มันเป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบใบก็ได้นะอ่าอันนี้คือศิลปะนี่ไม่มีขอบเขต นักเรียนบางคน มีแววเป็นศิลปินตั้งแต่เล็กๆนะวาดได้งามลายเส้นสวยงามเวลาลงสีลงอย่างนี้อ่าสังเกตเบิ่งคุณครูบอกโอ้ เด็กน้อยคนนี้มีพรสวรรค์แล้วโตขึ้นก็จะต้องหาพรแสวงครูก็จะต้องเติมในสิ่งที่เขามีที่เขามีอยู่ในตัวเนาะพ่อแม่บางคน ซื้อปากกาดินสอซื้อสมุดวาดเขียนมาให้ ลูกของตัวเองได้วาดบางคนมีแววเป็นนักดนตรีนะตั้งแต่ยังน้อยๆ พ่อแม่เอา เอาเพลงมาให้ฟังตั้งแต่อยู่ในท้องเวลาเด็กมันโตขึ้นมามันได้ยินเสียงเพลงนะ อ่า ร้องเพลงได้ นะเออหรือว่าจำเพลงได้อย่างนี้เป็นต้นสามารถร้องเพลงได้หรือ เพลงเสียงก็เพราะอย่างนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนักเรียนบางคนวาดเขียนระบายสี มีคนถามว่ามีคุณครูหลายคนถามว่าคุณตาวิถีไทย <coughs> นอกจากวิชาศิลปะศึกษาแล้ววิชาอื่นๆเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนได้ไหมได้นี่อย่างเช่นวิชา คณิตศาสตร์เนาะเอายกตัวอย่างคณิตศาสตร์นี่ เอานักเรียนนับดูสิ ต้นแสงเงินแสงทองต้นนี้ใบใหญ่ด้านบน นี่มีกี่ใบ ด้านเล็กนี่ข้างล่างนี่ใบเล็กนี่มีกี่ใบนับดูสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างบนหกครับคุณครูข้างล่างใบเล็กหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าครับห้ากับหกบวกกันเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นสิบเอ็ดครับคุณครู เป็นคณิตศาสตร์เห็นไหม ทีนี้ถ้าเป็นวิชา การงานพื้นฐานอาชีพล่ะสอนได้ไหมได้อ้าว สมมติว่าเมื่อนี้เนาะการงานพื้นฐานอาชีพคุณครูจะให้พวกเธอ ได้ฝึก ปลูก แล้วก็เพาะชำ ต้นแสงเงินแสงทองเพื่อบางคนเวลาเรียนจบไปก็จะใช้ประกอบอาชีพหรือไปช่วยพ่อแม่ปลูกต้นไม้นะบางคน ลูกๆนักเรียนบางคนนี่พ่อแม่ ปลูกต้นไม้ขายนะก็มาเรียนอคมครูเวลามาปักชำนักเรียนดูต้นนี้นี่เวลาที่เราจะตัดไปปักชำเราตัดเอาตรงส่วนนี้นะลูกๆนะ นี่ตัดปุ๊บแล้วก็ปลอกเอา ก้านของเขาออกสักสองอันแล้วก็ไปปักชำลงในดินแล้วก็ บีบให้ดินมันแน่นๆนิดหน่อยนะอันนี้เพื่อ เขาเรียกว่าควบแน่นเห็นบอกวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ฝึกให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ วิทยาศาสตร์เบื้องต้นล่ะสอนได้ไหมได้วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอ มารู้จักต้นแสงเงินแสงทองนะ นักเรียนดูสิต้นแสงเงินแสงทองนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างที่เห็นเห็นอยู่ชัดๆคือใบครับคุณครูครับ ใบของเขาแล้วก็มีก้านใบแล้วก็มีลำต้นครับคุณครูครับนี่แหละมีสามส่วนข้างล่างมีอะไรไหม ข้างล่างก็มีรากครับคุณครูครับเห็นไหม อ่า เรามาเรียนเกี่ยวกับต้นแสงเงินแสงทองแล้วก็หน้าที่ของใบทำหน้าที่อะไรปรุงอาหารก้านใบทำหน้าที่อะไรลำต้นทำหน้าที่อะไรรากทำหน้าที่อะไรนะ มาเรียนเกี่ยวกับต้นไม้หน้าที่ของแต่ละส่วนต้นไม้นี้เป็นต้นไม้เลี้ยงคู่หรือเลี้ยงเดี่ยวนักเรียนอาจารย์ <laughs> นักเรียนก็เรียนไป วิชาอื่นๆก็สามารถที่จะเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนได้ ถ้าในระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ย ระดับที่สูงขึ้นนี่เอามาเรียนมาสอนได้ไหมได้นะ ในระดับที่สูงขึ้นก็จะพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการ รวบรวมการศึกษาค้นคว้า วันนี้อาจารย์จะตั้งโจทย์ให้พวกเธอไปหาข้อมูลนะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นแสงเงินแสงทองพวกเธอไปหาดูซิว่าจริงๆแล้ว ต้นแสงเงินแสงทองนี่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศไหนทวีปไหนนะ ไปหามาหรือเป็นของประเทศไทยเฮา แล้วเป็นหยังจัง เป็นตระกูลอโกนิมาคำว่าอโกนิมานี่คืออะไร นะแล้วใครมาตั้งชื่อแสงเงินแสงทองนี่ ไปสืบค้นดูสินี่แล้วก็มา present หน้าห้องใครที่ได้ข้อมูล ละเอียดถูกต้องนะก็จะได้คะแนนเยอะทีนี้เมื่อ มา present หน้าห้องแล้ว <coughs> พวกเธอก็โหลดลงในเว็บไซต์เพจ Facebook YouTube TikTok Line Instagram นะเพื่อที่จะให้ใครก็ที่อยากได้ข้อมูลนี่บ่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีกแล้วในหนังสือในยังบ่ต้องแหละเบิดยุคนะ ยุค สี่จี นี่คือมีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับต้นแสงเงินแสงทองได้ทุกทั่วมุมโลกนะอืมบ่เชื่อ search เข้าไปพิมพ์เข้าไปที่ Google มีหลายคน ขายทางเว็บไซต์ขายทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube ทาง Facebook นี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งนะเห็นไหมนี่ หลายๆคนเอาต้นแสงเงินแสงทองนี่มาปลูกเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง บางคนทำเป็นรายได้เสริมทำงานประจำอยู่แล้วแต่ว่า เลิกงานมากับมาปลูกมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายนะอย่างนี้เป็นต้น ต่อมา แสงเงินแสงทองยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศหลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทยเคยได้ยินต้นไม้ฟอกอากาศฟอกอากาศมันหมายถึงอะไร ฟอกอากาศก็หมายความว่าตามที่เราได้เรียนมาในวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละประเภทแต่ละชนิดนี่เขาจะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนออกทางใบนะ นี่ทางใบนี่ อ่า เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้มันสิรู้สึกว่ามีลมเย็นๆพัดเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้แล้วรู้สึกสดชื่นนั่นก็คือออกซิเจนนั่นเองนะมีออกซิเจน รู้สึกสดชื่นนะ <laughs> เออแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย ถูกต้องนะ และต่อมา <coughs> แสงเงินแสงทองนี่ นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้แห่งการเรียนรู้ไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการสร้างรายได้แล้วยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณหลายๆคน ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่แล้วก็บอกว่าคุณตาคุณยายวันนี้หลานๆมาเยี่ยมคุณตาคุณยายนะ เอาต้นแสงเงินแสงทองนี่มาฝากเห็นมันงามๆเห็นมันงามๆขอบน้ำใจพวกหลานมากๆนะ ตาเห็นแล้วมันสดชื่นแสงเงินแสงทองนี่สวยงามมากมาสั่น <laughs> คุณตาไปอยู่ใส่เนาะเออคือบอกเคยเห็นจากเทื่อเห็นแต่คุณยายแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะ ยายก็ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆจริงๆแล้วพวกเธอมาแต่ตัวเปล่าเราเปยก็ได้ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอกหลานๆเอ้ยมันสิ้นเปลือง แต่ มีแสงเงินแสงทองมานี่มันสวยมากยายขอบน้ำใจจริงๆนี่น้ำตาจะไหลหลานเอ้ยว่าสั่นภูมิใจนะหลานซื้อของมาฝากอืม หลานมาเยี่ยมมีต้นไม้มงคลติดไม้ติดมือมาฝากยายป้า ขอบใจหลานๆเด้อเราวะเออน้ำตาอยากคลอเบ้ายายก็ดี <laughs> เออ หรือ เจ้าของบ้านพักโฮมสเตย์เวลาที่ลูกค้ามาพักเนาะอืมบางคนก็สิแค่เช็คบิลแล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อนะคนใด แต่เจ้าของบ้านพักโฮมสเตย์เจ้านี้เนี่ยเพิ่นมีอ่าเขาเรียกว่า มีความคิดที่อยากจะผูกใจลูกค้าก็เลยเอาต้นแสงเงินแสงทองนี่มาใส่กระเช้าของชำร่วย แล้วก็มอบให้กับลูกค้าทุกคนที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์ วันนี้ท่านเช็คบิลออกไปเราคิดถึงท่านขอบคุณท่านมากรับต้นแสงเงินแสงทองไปเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับว่าสันป้าทิโท ลูกค้าประทับใจนะ ครั้งต่อไปเราจะมาพักที่นี่อีกเพิ่นว่าไหนไหนไหนไอไอไอ ไอตัวที่ให้คะแนนระดับสี่ดาวห้าดาวนะเออให้ได้บ้านพักโฮมสเตย์โรงแรมอะไรต่างๆสิเวลาลูกค้าสิเช็คเอาท์ออกนี่เนาะก็สิมีกฎให้คะแนนให้ดาวให้หยังยิบดาวให้ห้าดาวนะบ้านพักโฮมสเตย์เจ้านี้นะ ประทับใจผูกใจลูกค้าป้าคักคักอืม สิเอาไปเลียนแบบก็ได้เนาะอ่าร้านค้าร้านขายร้านตำบักหุ่งเอาไปปลูกไว้งามๆ เวลาคนมาซื้อของอ่า ดูแล้วมันสวยงามประทับใจลูกค้าไปซื้อตำบักหุ่งร้านนะเด้อเรามีต้นไม้งามๆเบิ่งพร้อม สำสารรอรอตำบักหุ่งไว้ง่ายไปคุ้มค่าแก่การรอคอยเบิ่งต้นไม้ในเฮือนเราเนี่ยเออบ่อยากมาเลยอยากให้เราตำเหิงๆอยากเอาเจ้าสุดท้ายเพิ่นว่า <laughs> เออเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ แสงเงินแสงทอง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่าน ผู้ชม